สวัสดีครับ ชาตรีนาโนครัวนวลในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำข้าวต้มกุ้งนะครับ เราก็จะเริ่มกันเลยครับ สำหรับน้ำนะครับเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ รากผักชีครับ แล้วก็ข่าลงไปครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างเลยครับ จากนั้นนะครับ ก็ใส่กุ้งนะครับลงไป เมื่อกุ้งนะครับสุกแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นครับ น่าทานมาก พักไว้นะครับ โอเค ลวกเพิ่มนิดนึงเนาะ จากนั้นนะครับก็ ใส่ข้าวนะครับข้าวเจ้านะครับลงไป ที่ผมเลือกที่จะแบบว่าต้มไปกับน้ำร้อนอย่างเงี้ย เพราะว่า รสชาติของข้าวครับมันจะหวานๆนะครับลงไปในน้ำด้วยผมว่ามันอร่อย แล้วก็รู้สึกเข้มข้นนะครับมากกว่า ใช้ข้าวแบบ ข้าวสวยอะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใส่ ผงปรุงรสลงไปครับ ผงชูรสครับ อ่า นิดนึงเนาะ เพื่อความอร่อย จากนั้นนะครับ ก็ต้มข้าวไปครับแล้วก็คนไปนะครับ คนเป็นระยะระยะก็ได้นะครับ ถ้าใครว่าขี้เกียจแต่ว่าคนตลอด เพราะว่า กลัวครับกลัวข้าวมันติด ก้นหม้อ ถ้ามันติดแล้วมันจะไหม้อะครับ รอครับ คนไป ก็คือรอไปเรื่อยๆครับ จนข้าวมันแตกนะครับแตกตัวกันเป็นเม็ดสวยๆนะครับ อ่าโอเค รอไปเรื่อยๆนะครับ เช็คดูนะครับว่าได้ที่หรือยัง เมื่อข้าวต้มของเราครับได้ที่แล้วนะครับ เราก็ ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมช้อนฟองออกนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตักใส่ถ้วยครับ โอเค เมื่อเรานะครับตักใส่ถ้วยพอแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปครับ ใครชอบแบบว่ากุ้งเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับแล้วแต่เลยนะครับ เราก็ใส่ ในส่วนของ กระเทียมเจียวลงไปครับ แล้วก็ขึ้นช่ายครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ